ด้านมืดของประยุทธ์ จันทร์โอชา สันติภาพบนปลายกระบอกปืน สวัสดีครับ มีวลีหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนต้องเคยได้ยิน และอาจจะยังหลอนอยู่ในหัวจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือเพลงที่ว่า เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าของบทเพลงนั้น ชายผู้ที่สัญญาว่าจะขอเวลาอีกไม่นาน แต่สุดท้ายเขาก็อยู่กับเราไปนานถึง เก้า ปี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หรือลุงตู่ของใครหลายคน สำหรับผู้สนับสนุน ลุงตู่คือวีรบุรุษที่ขี่ม้าขาว เข้ามาจบความขัดแย้งของคนเสื้อเหลืองเสื้อแดง นำพาความสงบกลับคืนสู่บ้านเมือง ปราบปรามคอร์รัปชัน และปกป้องสถาบันหลักของชาติ ภาพลักษณ์ของท่านคือทหารแก่ใจดี ที่อาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง ที่เราได้ยินได้ฟังกันมาตลอด เก้า ปี แต่ความสงบที่ว่ามันคือความสงบแบบไหนกันแน่ มันคือความสงบที่แท้จริง หรือเป็นเพียงความเงียบใต้ปากกระบอกปืน และเวลา เก้า ปีที่ผ่านไป ประเทศไทยได้อะไรกลับคืนมาบ้าง หรือจริงๆแล้วมันคือหลุมดำแห่งทศวรรษ คือ เก้า ปีที่ประเทศของเราหยุดนิ่ง และอาจจะถอยหลังลงคลองด้วยซ้ำ นี่คือการมองย้อนกลับไป เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมประเทศไทยในวันนี้ถึงเป็นแบบนี้ และเพื่อหาคำตอบว่า ตกลงแล้วเราได้อะไร และเสียอะไรไปบ้าง ตลอด เก้า ปี ภายใต้การปกครองของชายที่ชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชา หนึ่ง บาปกำเนิด รัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด และคำสัญญาที่ว่างเปล่า ด้านมืดข้อแรกและเป็นข้อที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่อาจลบล้างได้ คือที่มาของอำนาจคุณประยุทธ์ครับ เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ไม่ได้มาจากฉันทามติของประชาชน แต่เขามาจากการรัฐประหาร วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ในฐานะผู้บัญชาการทหารบก พลเอกประยุทธ์ได้นำกองทัพเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการของพรรคเพื่อไทย โดยให้เหตุผลว่าเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อ และเพื่อปฏิรูปประเทศก่อนจะคืนอำนาจให้ประชาชน จากนั้นก็ตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.การกระทำครั้งนี้ในทางกฎหมายสากลและหลักการประชาธิปไตย มันคือการก่อกบฏ คือการล้มล้างการปกครอง แต่ในประเทศไทยด้วยวงจรอุบาทที่เราคุ้นเคย มันกลับกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ และผู้กระทำก็มักจะนิรโทษกรรมให้กับตัวเองในภายหลัง ด้านมืดของมันคืออะไร มันคือการทำลายหลักการพื้นฐานที่สุดของประชาธิปไตย คือการบอกกับประชาชนว่า เสียงของพวกคุณในคูหาเลือกตั้งไม่มีความหมาย เพราะถ้าผู้มีอำนาจไม่พอใจ เขาก็สามารถใช้กำลังทหารมาฉีกผลการเลือกตั้งทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ มันคือการสร้างบรรทัดฐานที่ว่าอำนาจจากปลายกระบอกปืน อยู่เหนืออำนาจของประชาชน และที่เจ็บปวดที่สุดคือคำสัญญาที่ตามมา เพลงคืนความสุขให้ประเทศไทย ที่เปิดกรอกหูเราทุกวัน เนื้อเพลงที่บอกว่า เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา มันกลายเป็นคำโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำหนึ่งในประวัติศาสตร์ จากอีกไม่นานมันกลายเป็น เก้า ปี การปฏิรูปที่สัญญาไว้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ปัญหาความขัดแย้งที่อ้างว่าจะเข้ามาแก้ไข ก็แค่ถูกกวาดไปซุกไว้ใต้พรม รอวันปะทุที่รุนแรงกว่าเดิม บาปกำเนิดข้อนี้คือการเริ่มต้นที่ผิดที่นำไปสู่ความผิดพลาดอีกมากมายนับไม่ถ้วนตลอดการครองอำนาจของเขา สอง เกราะเหล็กแห่งอำนาจ ม สี่สิบสี่ และรัฐธรรมนูญฉบับพิสดาร หลังจากยึดอำนาจได้แล้ว คำถามคือ คสช.และคุณประยุทธ์ รักษาอำนาจของตัวเองไว้อย่างไร คำตอบคือ พวกเขาได้สร้างเกราะเหล็กทางกฎหมายขึ้นมาสองชั้น เพื่อทำให้ตัวเองมีอำนาจเบ็ดเสร็จ และอยู่เหนือกฎหมายทั้งปวง มาตรา สี่สิบสี่ กระบองอาญาสิทธิ์ ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี ห้าเจ็ด คสช.ได้เขียนมาตรา สี่สิบสี่ ขึ้นมา ซึ่งเป็นกฎหมายที่นักวิชาการเรียกว่า กฎหมายที่เหนือรัฐธรรมนูญ มันให้อำนาจหัวหน้าคสช.ซึ่งก็คือคุณประยุทธ์ สามารถออกคำสั่งใดๆก็ได้ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย และคำสั่งนั้นให้ถือว่าชอบด้วยกฎหมาย และชอบด้วยรัฐธรรมนูญและเป็นที่สุด หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าคำพูดของเขาคือกฎหมาย ที่ไม่ต้องผ่านสภา และไม่มีใครสามารถตรวจสอบหรือโต้แย้งได้ มันคืออำนาจเผด็จการเบ็ดเสร็จที่สมบูรณ์แบบ ที่ถูกนำมาใช้ในหลาย ๆ เรื่อง ตั้งแต่การโยกย้ายข้าราชการที่ไม่สยบยอม การออกคำสั่งที่เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุน ไปจนถึงการจับกลุ่มและคุกคามผู้เห็นต่างม สี่สิบสี่ คือสัญลักษณ์ของยุคมืดทางกฎหมาย ที่อำเภอใจของคนคนเดียว อยู่เหนือหลักนิติรัฐทั้งปวง
รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับสืบทอดอำนาจ และเกราะชั้นที่สองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจในระยะยาว ก็คือ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ ที่ร่างขึ้นโดยสภาที่คสชแต่งตั้งเอง และผ่านประชามติที่การรณรงค์ฝ่ายตรงข้ามถูกปิดกั้นอย่างสิ้นเชิง รัฐธรรมนูญฉบับนี้เต็มไปด้วยกับดักและกลไกพิสดารที่ออกแบบมาเพื่อพรรคพวกของตัวเองโดยเฉพาะ สว สองร้อยห้าสิบ คน หัวใจของมันคือการให้มีสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน ที่มาจากการแต่งตั้งของคสช และให้สวเหล่านี้มีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ร่วมกับสสที่มาจากการเลือกตั้ง มันคือสูตรโกงที่ชัดเจน ที่ทำให้คุณประยุทธ์ต้องการเสียงสสอีกแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เสียงจาก ห้าร้อย เสียง ก็สามารถกลับมาเป็นนายกต่อได้ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามต้องหาเสียงให้ได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง มันคือการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสม ออกแบบมาเพื่อทำลายพรรคการเมืองใหญ่ อย่างเพื่อไทย และเอื้อให้เกิดพรรคเล็กพรรคน้อยเต็มไปหมด เพื่อให้ง่ายต่อการรวบรวมเสียงสนับสนุนรัฐบาล องค์กรอิสระและยุทธศาสตร์ชาติ มีการวางคนของตัวเองไว้ในองค์กรอิสระต่างๆ และสร้างยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีขึ้นมา เพื่อเป็นโซ่ตรวนที่บังคับให้รัฐบาลในอนาคต ต้องเดินตามแนวทางที่พวกเขาวางไว้ ด้านมืดข้อนี้คือการทำลายระบบรัฐสภาและประชาธิปไตยในระยะยาว มันคือการสร้างกติกาที่ไม่เป็นธรรม เพื่อรักษาอำนาจของตัวเองและพวกพ้อง และมรดกของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาที่กัดกินการเมืองไทย และเป็นชนวนความขัดแย้งมาจนถึงทุกวันนี้ สาม. เศรษฐกิจพังพินาศคำสัญญาที่ว่างเปล่า ความเหลื่อมล้ำที่ถ่างกว้าง หนึ่งในเหตุผลที่คสชใช้อ้างในการรัฐประหารคือปัญหาเศรษฐกิจ และพวกเขาก็สัญญาว่าจะเข้ามาแก้ไข แต่ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรครับ คำตอบคือ มันคือทศวรรษที่สูญหายทางเศรษฐกิจของประเทศไทย แม้จะมีคำพูดสวยหรูอย่าง Thailand สี่จุดศูนย์ หรือโครงการ อี อี ซี แต่ในทางปฏิบัติ เศรษฐกิจของไทยในยุคประยุทธ์ กลับเติบโตต่ำที่สุดในภูมิภาคอาเซียน สวนทางกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่พุ่งทะยานไปข้างหน้า ด้านมืดของมรดกทางเศรษฐกิจของเขามีอะไรบ้าง หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ประชาชนคนธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยขึ้น แต่กลับจนลงและมีหนี้มากขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้น แต่รายได้กลับไม่เพิ่มตาม ความฝันที่จะลืมตาอ้าปากได้ มันไกลออกไปเรื่อยๆ ความเหลื่อมล้ำถ่างกว้าง นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลประยุทธ์ ถูกวิจารณ์อย่างมากว่า การเอื้อนายทุนใหญ่ กลุ่มทุนผูกขาดไม่กี่ตระกูลในประเทศ ร่ำรวยขึ้นอย่างมหาศาล จากการได้รับสัมปทานและโครงการต่างๆของรัฐ ในขณะที่ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง เอส เอ็ม อี กลับล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก มันคือการเติบโตที่ไม่ทั่วถึง ที่ทำให้คนรวยยิ่งรวย และคนจนยิ่งจน การลงทุนจากต่างชาติลดลง ความไม่แน่นอนทางการเมือง และนโยบายที่ไม่ชัดเจนทำให้นักลงทุนต่างชาติขาดความเชื่อมั่น และย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นทำให้ไทยสูญเสียโอกาสในการเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภูมิภาค หรือที่เรียกว่าอาการเสียของ เก้า ปีที่ผ่านมา แทนที่จะเป็นการปฏิรูปเศรษฐกิจให้ทันโลก มันกลับกลายเป็นการบริหารแบบประคองตัวไปวันๆ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการแจกเงิน ผ่านโครงการต่างๆ เช่น บัตรคนจน คนละครึ่ง ซึ่งมันอาจจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระยะสั้น แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเลย มันเหมือนการให้ยาแก้ปวดกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย มันไม่ได้ช่วยให้หาย แค่ช่วยให้ลืมความเจ็บปวดไปชั่วคราว นี่คือด้านมืดที่ส่งผลกระทบต่อปากท้องของคนไทยทุกคน ที่ความสงบที่เขาอ้าง มันต้องแลกมาด้วยความยากจน และสิ้นหวังทางเศรษฐกิจ
สี่. ปิดปาก ปิดหู ปิดตา การคุกคามผู้เห็นต่าง และมรดกแห่งความเกลียดชัง เพื่อจะรักษาอำนาจที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม สิ่งที่คุณประยุทธ์และคสช.ทำมาตลอด คือการปิดปากผู้ที่ไม่เห็นด้วยด้วยทุกวิถีทาง ในช่วงแรกหลังรัฐประหาร มีการเรียกบุคคล นักวิชาการ นักข่าว และนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม เข้าไปปรับทัศนคติในค่ายทหาร มีการสั่งห้ามการชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน ใครที่ฝ่าฝืนก็จะถูกจับกุม มันคือการสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวให้แผ่ขยายไปทั่วสังคม เมื่อเข้าสู่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ภายใต้กติกาของตัวเอง วิธีการก็เปลี่ยนไป จากการใช้กำลังทหารโดยตรง มาเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกำจัดศัตรูทางการเมือง การฟ้องร้องด้วยกฎหมายความมั่นคง มีการใช้กฎหมายอย่างมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งหก ยุยงปลุกปั่น และพรบคอมพิวเตอร์ ในการฟ้องร้องดำเนินคดีกับประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและสถาบัน เป็นจำนวนหลายร้อยหลายพันคดี มันคือการใช้กระบวนการยุติธรรม เป็นเครื่องมือในการปิดปากคนเห็นต่าง และด้านมืดที่น่าเศร้าที่สุด คือการที่การกดขี่นี้มันไม่ได้ทำให้คนกลัวและเงียบลง แต่มันกลับสร้างปีศาจตัวใหม่ขึ้นมา มันคือการผลักให้คนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในยุคของเขา รู้สึกสิ้นหวังและโกรธแค้นต่อระบบ จนนำไปสู่การชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ของกลุ่มเยาวชนปลดแอกในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีการท้าทายเพดานในเรื่องที่สังคมไทยไม่เคยกล้าพูดถึงมากก่อน คุณประยุทธ์อาจจะมองว่าตัวเองเข้ามาเพื่อจบความขัดแย้งของคนเสื้อเหลืองเสื้อแดง แต่การกระทำของเขาตลอด เก้า ปี มันกลับเป็นการสร้างคู่ขัดแย้งคู่ใหม่ขึ้นมาแทน นั่นคือความขัดแย้งระหว่างคนรุ่นเก่าที่ยึดมั่นในอำนาจนิยม กับคนรุ่นใหม่ที่โหยหาเสรีภาพและอนาคตที่ดีกว่า และรอยร้าวนี้มันลึกและอันตรายยิ่งกว่าความขัดแย้งในอดีตเสียอีก ห้า ตัวตนและวาทกรรม ลุงตู่ผู้ไม่เคยผิด และด้านมืดข้อสุดท้ายคือตัวตนและภาวะผู้นำของคุณประยุทธ์เองครับ ภาพลักษณ์ลุงตู่ที่ดูเหมือนจะใจดี เบื้องหลังมันคืออะไร ตลอด เก้า ปี เราได้เห็นภาวะผู้นำที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งและปัญหา อารมณ์ที่ฉุนเฉียว เขาเป็นผู้นำที่เกลียดการถูกวิจารณ์ เราเห็นภาพเขาตวาดใส่นักข่าว ชี้หน้าด่าประชาชน หรือแสดงอารมณ์หงุดหงิดอยู่เสมอ มันสะท้อนถึงภาวะผู้นำที่ขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ และไม่พร้อมที่จะรับฟังความเห็นที่แตกต่าง วาทกรรมประหลาด เราได้ยินคำพูดแปลกๆจากเขามากมาย ตั้งแต่การบอกให้ปลูกหมามุย ใช้ยางรัดแกง ไปจนถึงการโยนเปลือกกล้วยใส่นักข่าว ในแง่หนึ่ง มันอาจจะดูตลก แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันสะท้อนถึงวิธีคิดที่ไม่เป็นระบบ และการขาดความเข้าใจในปัญหาที่ซับซ้อน เขาพยายามจะตอบทุกคำถาม แต่หลายครั้งคำตอบของเขากลับสร้างปัญหามากกว่าเดิม การไม่เคยยอมรับผิด จุดที่สำคัญที่สุด คือเราแทบไม่เคยเห็นคุณประยุทธ์ยอมรับผิดอย่างจริงใจเลย ทุกครั้งที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ โรคระบาด หรือปัญหาสังคม เขามักจะโทษคนอื่นเสมอ โทษนักการเมืองในอดีต โทษประชาชน โทษสื่อ แต่ไม่เคยโทษการบริหารงานของตัวเอง ภาวะผู้นำที่ไม่รู้จักรับผิดชอบ คือภาวะผู้นำที่อันตรายที่สุด ตัวตนของลุงตู่จึงไม่ใช่แค่ภาพของทหารแก่ตลกตลก แต่มันคือภาพสะท้อนของระบอบอำนาจนิยมแบบพ่อขุน ที่ผู้นำมองว่าตัวเองรู้ดีที่สุด ประชาชนเป็นเหมือนลูกหลานที่ต้องเชื่อฟัง และใครที่คิดต่างคือคนไม่ดีที่ต้องถูกลงโทษ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ล้าสมัยและเข้ากันไม่ได้เลยกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หก สรุป และทั้งหมดนั้นก็คือการเดินทางผ่าน เก้า ปี ภายใต้เงาของชายที่ชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชา เราได้เห็นการทำลายประชาธิปไตยด้วยรัฐประหาร การสร้างกติกาที่บิดเบี้ยวเพื่อสืบทอดอำนาจ การทิ้งมรดกทางเศรษฐกิจที่พังพินาศ และการสร้างรอยร้าวทางสังคมที่ลึกกว่าเดิม นี่คือราคาที่ไทยต้องจ่ายกับคำว่าความสงบของเขา มรดกที่แท้จริงของพลเอกประยุทธ์ อาจไม่ใช่ตึกรามบ้านช่องหรือถนนหนทาง แต่มันคือความถดถอยในทุกมิติ คือการทำให้ประเทศสูญเสียโอกาสไปนานเกือบ สิบ ปี คือการสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นเหมือนระเบิดเวลา และคือการปลุกให้คนรุ่นใหม่ ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออนาคตที่พวกเขารู้สึกว่าถูกขโมยไป เขาอาจจะเริ่มต้นด้วยความตั้งใจที่ดีในมุมของเขาที่อยากจะเข้ามาแก้ไขปัญหา แต่สุดท้ายตัวเขาเองกลับกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด และทิ้งบาดแผลไว้ให้คนรุ่นหลังต้องมาตามแก้ไข อย่างที่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานแสนนาน คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนคิดก็คือ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ เราจะยังยอมแลกทุกอย่างเพื่อขอเวลาอีกไม่นานอีกครั้งหรือไม่ คุณล่ะครับ คิดว่า เก้า ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้หรือเสียอะไรไปบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีเหตุผลได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ ขอบคุณที่ติดตามการย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดนี้มาจนจบ ถ้าคุณเชื่อว่าการเรียนรู้จากอดีตคือสิ่งสำคัญ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ